ขอนักเรียนได้ฝากช่อตุ๊กตาช่อดอกไม้นะลูกไว้ ขอรบกวนนะคะคุณครูได้ไปฝากไว้ที่ห้องเรียนก่อนก็ได้นะคะ ค่ะนักเรียนก็จะ มีพี่ประถม เราจะเห็นธงเขียวเหลืองนะคะสีประจำโรงเรียนของเรานะคะ เห็นแล้วชื่นใจนะคะลูก
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วนะคะ สามรับหนึ่ง พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ลูกได้สำเร็จการศึกษาในระดับขั้นต้นนะในวันนี้นะครับบัณฑิตวันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จ นะครับเป็นก้าวแรกของความสำเร็จ วันนี้เราได้เป็นบัณฑิตอีกแล้วดีใจไหมครับ ดีใจไหม ดีใจโอ้ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เพราะไม่เคยตอบเลย ดีใจไหมครับ เย้ น่าดีใจทุกคนดีใจนะครับดีใจนะครับที่วันนี้เราผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา เราเรียนมากี่ปีครับถึงจะได้จบบัณฑิตน้อยนี่ กี่ปีเอ่ย หนึ่งปีสองปีหรือสามปี สามปีนะสามปีเรามาตั้งแต่สมัยที่พ่อแม่ปลุกเราตื่นเราไม่อยากตื่นใช่ไหมและก่อนที่เราจะไปถึงประถมปีที่หนึ่งจะต้องผ่านอนุบาลก่อน ใช่ไหม และจากอนุบาลแล้วจะถึงประถมประถมต้องไปถึงมัธยมที่ได้เห็นเราทุกคนสำเร็จการศึกษานะครับเอาละในวันนี้นะครับ เราจะก้าวต่อไปได้อย่างไร เราจะก้าวต่อไปได้อย่างไร เราจะไปสู่ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ให้สำเร็จ อีกหกปีข้างหน้า อีกหกปีข้างหน้าเราจะมีพิธีจบหลักสูตรอีกครั้งหนึ่ง นะเราก็จะขึ้นมารับประกาศนียบัตร นะครับจบหลักสูตรระดับชั้นป หก อีกครั้งหนึ่งด้วยกันได้ในชีวิตการไม่อยากเรียนและสิ่งล่อใจต่างๆขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาและนำพาเราทั้งหลายที่จะก้าวเดินต่อไปด้วยความ
ในนามคณะกรรมการจัดกิจกรรมบัณฑิตน้อย ขอขอบคุณท่านประธานอาจารย์สุภาพันธ์ฉลาดดี ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีจบหลักสูตรระดับปฐมวัยปีที่สาม ในวันนี้ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต้องให้ความสำคัญกับผู้เรียนเป็นหลัก โดยเฉพาะต้องสอดคล้องกับลักษณะธรรมชาติ ความสนใจ และความต้องการของผู้เรียน การจัดกิจกรรมบัณฑิตน้อย ถือเป็นประสบการณ์สำคัญ ที่จะช่วยพัฒนาผู้เรียนทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญา ตามศักยภาพ และมีความพร้อมในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
มีรายชื่อดังนี้ เด็กหญิงบันทิตาศรีชัยปัญหา เด็กๆปรบมือด้วยนะคะ เด็กชายศิวพงษ์กันทรา เด็กชายจิรธรินคลังเงิน เด็กหญิงสิริการ จงชนะ
เด็กชายพจนาถ พาคำพงศ์ เด็กชายฐานพันธ์ วงศ์ศิริโชค
เด็กชายธัญเทพ สุขสุจริตกุล เด็ก
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังเข้าสู่ลู่วิ่งแห่งการศึกษา เป็นเบื้องต้นที่เรากำลังเดินไปสู่ความสำเร็จ แต่คุณแม่ในฐานะคุณแม่นะคะ ขอฝากสิ่งหนึ่งให้เด็กๆได้ได้เรียนรู้นะคะ บางครั้งเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ และบางครั้งเรามีโอกาสที่จะพ่ายแพ้ได้ แต่อยากเห็นเด็กๆที่เมื่อเราสำเร็จแล้ว เรามีความภาคภูมิใจเก็บไว้ และเมื่อเราพ่ายแพ้กับบางสิ่งบางอย่าง จงให้อภัยตัวเองแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ
นำนักเรียนไปถ่ายภาพที่บนอาคารโบสถ์ได้นะใครได้ที่ใต้อาคารโบสถ์นะคะ